อย่าล้างบรอกโคลีด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะตรงหัวบรอกโคลีมีทั้งไข่แมลง แมลงตัวเล็กๆ และสิ่งสกปรกอยู่มาก หากล้างด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว เท่ากับว่าเรากินสิ่งสกปรกเหล่านี้ลงไปด้วย วิธีล้างที่ถูกต้องจะต้องล้างแบบไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีวิธีการล้างบรอกโคลีให้สะอาดมาฝากทุกคนค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้จะช่วยให้เราล้างสิ่งสกปรก ยาฆ่าแมลง รวมถึงแมลงตัวเล็กๆที่แอบอยู่ด้านในออกไปได้ง่ายๆเลย อันดับแรกก็ให้นำกรรไกรหรือมีดก็ได้ มาหั่นตรงช่วงหัวบรอกโคลีออกเป็นชิ้นๆตามรูป เจ๊หิวก็จะตัดออกมาเป็นดอกๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าบรอกโคลีนั้นอุดมไปด้วยสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก มีทั้งวิตามินซี วิตามิน A วิตามิน K กรดฟอลิก โพแทสเซียม แคลเซียม มีกากใยอาหาร และยังเป็นผักที่มีโปรตีนค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับผักชนิดอื่นด้วยนะคะ ด้วยความที่บรอกโคลีมีวิตามินซีที่สูงมาก สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวพรรณ ช่วยบำรุงและรักษาสายตา และยังสามารถป้องกันการเกิดต้อกระจกได้อีกด้วยค่ะ ใครที่เล่นมือถือบ่อยๆ หรือเล่นมือถือเป็นประจำทุกวัน ต้องทานบรอกโคลีเลยนะคะ เมื่อหั่นหัวบรอกโคลีเสร็จแล้วก็ให้นำมาใส่ภาชนะเตรียมล้างเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนโต๊ะ และใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เปิดน้ำได้เลย เราจะมาล้างบรอกโคลีให้สะอาดกันค่ะ วิธีนี้จะช่วยล้างสิ่งสกปรก แมลง ไข่แมลง รวมถึงยาฆ่าแมลงได้ด้วยนะคะ ตอนที่ล้างก็ให้นำมือถูตรงช่วงหัวบรอกโคลีให้สะอาด เพราะตรงส่วนนี้ชอบมีแมลงแอบอยู่ด้านในค่ะ เมื่อล้างไปสักพักหนึ่งเราจะมาแช่บรอกโคลีเอาไว้ในน้ำ 10 นาที แต่ถ้าเกิดเราไม่มีจานมาทับบรอกโคลีก็จะลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ จะไม่จมอยู่ในน้ำ ก็ให้เพื่อนๆนำจานกระเบื้องมาทับเอาไว้แบบในรูปค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้วก็ให้เทน้ำออกได้เลย จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 2-3 น้ำค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดในการล้างบรอกโคลีด้วย เพราะว่าแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนี้จะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อยู่ในหัวบรอกโคลี ส่วนเกลือและเบกกิ้งโซดาก็จะช่วยล้างยาฆ่าแมลงได้ค่ะ เมื่อนำ3อย่างนี้มาล้างด้วยกัน ก็จะทำให้เราล้างบรอกโคลีได้สะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็ล้างน้ำเปล่าออกเรียบร้อยแล้ว สิ่งสกปรกก็ออกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูอร่อยๆจากบรอกโคลีกินกันค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเลย แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยทานนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ให้นำบรอกโคลีที่ล้างเสร็จแล้ว มาลวกน้ำร้อนค่ะ 1 นาที เจ๊หิวลืมบอกไปค่ะ วิธีล้างบรอกโคลีที่พาทำในวันนี้ นอกจากจะช่วยให้สิ่งสกปรกออกไปหมดแล้ว ก็ยังทำให้บรอกโคลีของเรามีความสด มีความกรอบ ดูเขียว และก็ดูน่าทานด้วยค่ะ เวลาที่เรานำไปทำอาหารหรือไปประกอบอาหาร ก็จะทำให้อาหารของเราน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็ลวกบรอกโคลีเสร็จเรียบร้อย ก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมแครอทกันเลย เราจะมาหั่นแครอทให้เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ เมื่อบรอกโคลีคลายร้อนแล้ว ก็นำมาหั่นต่อเป็นชิ้นเล็กได้เลยค่ะ ใครอยากได้ชิ้นเล็กประมาณไหน เพื่อนๆก็หั่นกันตามต้องการได้เลยนะคะ เมื่อหั่นบรอกโคลีเสร็จ ก็ให้นำไข่ไก่มา 3 ฟอง จากนั้นก็ตีให้เข้ากัน เราใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวเลยค่ะ นำบรอกโคลีและแครอทมาใส่ลงในไข่ได้เลย ใส่น้ำเปล่าลงไปตามปริมาณของไข่ ไข่ 3 ฟองก็ใส่น้ำลงไปประมาณ 3 ถ้วยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสชาติ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอย ใส่ผงปรุงรสต่างๆ ตามชอบได้เลยค่ะ ของเจ๊หิวก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งเลย ปิดฝาทิ้งเอาไว้ 10 นาที เมื่อครบ 10 นาทีแล้วก็เปิดฝาออก ได้เมนูไข่ตุ๋นแครอทบรอกโคลีน่าทานแบบนี้เอาไว้กินที่บ้านกันค่ะ เป็นเมนูสุขภาพที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ สีสวยหน้าตาน่าทานมากๆค่ะ ว้าว ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอตัวไปกินไข่ตุ๋นบรอกโคลีกับข้าวสวยร้อนๆก่อนนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ